วันนี้ ก็เกี่ยวเนื่องมาจาก วันที่หก ตุลาคมซึ่งมีเหตุการณ์ สะเทือนจิตสะเทือนใจของพวกเราทุกท่านทุกคน ไม่ใช่เฉพาะ ครอบครัวของ ผู้ที่บาดเจ็บและเสียชีวิตเท่านั้น แต่รู้สึกว่าสะเทือนจิตสะเทือนใจ ของพวกเราในสังคม ชาวไทยเราหรือชาวพุทธเราทั่วไป แม้กระทั่งต่างประเทศต่างชาติ ก็ยังได้แสดงออกถึงความ เสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมา ซึ่งเราก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นมา ในประเทศของพวกเรา ซึ่งแต่ก่อนนี้เราอาจจะเคยได้ยินข่าวสารจากบ้านอื่นเมืองอื่น แต่ในบ้านเราในในฐานะเป็นบ้านเมืองพุทธ คนโดยส่วนมากแล้วก็จิตใจเขา รู้จักบุญรู้จักบาป แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานี้ เกิดขึ้นมาเหมือนกับ ไม่เคยรู้จักบุญรู้จักบาปเลย เพราะฉะนั้นแต่เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นมาแล้ว มันไม่มีอะไรที่จะไปลบล้าง แม้ให้เหตุการณ์นั้น มันหมดไปได้ เพราะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้ว เพราะนั้นด้วย ด้วยน้ำจิตน้ำใจของ พวกเราทั่วไปคนทั่วไป โดยเฉพาะทางราชการ ก็ตื่นตัว ต่างหลั่งไหลมาดูแลมาช่วยช่วยเหลือ ฟื้นฟูจิตใจของ ผู้ที่ ได้รับผลกระทบ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พอดีเมื่อวานที่หลวงพ่อเองก็ได้พูดออกไปนั้น ก็ เป็นเหตุให้ คณะศิษยานุศิษย์ก็ได้ยินข่าวสารอันนี้ ก็เลยมาชักชวนว่าหลวงพ่อ เราน่าจะ ได้สงเคราะห์ ได้อนุเคราะห์ แก่บุคคลต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ที่ได้รับผลกระทบ คือครอบครัวที่เสียชีวิตบาดเจ็บ ต่างๆทั้งหลาย เพื่อให้เขามีกำลังจิตกำลังใจ ที่จะเดินหน้า ในการดำเนินชีวิตต่อไป หลวงพ่อเองก็ว่าเอ้าก็ดีเหมือนกันนะ ในหมู่พวกเราก็น่าจะมีน้ำจิตน้ำใจ ให้แก่ผู้ที่ตกอยู่ในความทุกข์ อย่างน้อยๆก็ทำให้ผู้ที่ เขาได้รับผลกระทบหรือ กำลังเป็นทุกข์อยู่ ก็มีความ ปลื้ม ใจขึ้นมา เหมือนกับไฟกำลังร้อนๆลุกโชนอยู่มีน้ำเย็นเข้าไป ลดเข้าไปสาดสักหน่อยนึง ไฟนั้นแม้จะไม่ดับไปทีเดียว แต่มันก็อ่อน อ่อนอ่อนเปลวอ่อนความร้อนในการแผดเผาขึ้นมาลงมาได้บ้าง อันนี้การแสดงออกถึงน้ำจิตน้ำใจของคนรอบข้างก็เช่นกัน ก็พอที่จะประคับประคองให้ ผู้ที่ได้รับผลกระทบ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมา ก็คือบุคคลที่ยังอยู่ ก็คือครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิต หรือบาดเจ็บ ให้ได้พอมีกำลังจิตกำลังใจขึ้นมา ไม่จมอยู่แต่ในความเศร้าโศกอย่างเดียว เพราะเราก็ยอมรับอยู่เหตุการณ์อันนี้ไม่ว่าเกิดขึ้นมากับครอบครัวใดก็ตาม เกิดขึ้นมากับบุคคลผู้ใดก็ตามเถอะ ไอ้ความทุกข์ความเศร้าโศกย่อมเกิดขึ้นมาอย่างแน่นอน ในสภาพฐานะของปุถุชนต้องเป็นอย่างนั้น เราก็ไม่ได้ตำหนิติเตียนกัน แต่แทนที่เราจะ มัวจมอยู่ในกองทุกข์ เศร้าโศกเสียใจ ตีอกชกตัวไปมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นเราก็เอาเวลานี่แหละเวลาที่เรากำลังทุกข์นี่แหละ ให้มาคิดพิจารณามาแก้ไข โดยเฉพาะคนรอบข้าง ก็พร้อมที่จะ ให้กำลังจิตกำลังใจอยู่ วันนี้ก็ วัดป่าบ้านตาดเรา พร้อมคณะศิษยานุศิษย์ ก็จะขอ เป็นกำลังจิตกำลังใจให้แก่ ครอบครัว บุคคลที่ได้รับผลกระทบ จากเหตุการณ์อันไม่คาดฝันนี้เกิดขึ้นมา ทั้งผู้ที่เสียชีวิตทั้งผู้ที่บาดเจ็บ ทางวัดป่าบ้านตาดพร้อมกับศิษยานุศิษย์ ก็จะอนุเคราะห์ให้ รายละ หนึ่งหมื่น บาท ทั้งหมดก็ สี่สิบเจ็ดราย ก็รวมเป็นเงินทั้งหมดก็ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท ก็โดยการมอบให้ท่านผอ.สำนักพุทธอุดรคือท่านดอกเตอร์จุลสัน เป็นตัวแทนของวัดป่าบ้านตาดและคณะศิษยานุศิษย์ไปมอบให้แก่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นเนอะท่านผอ.เนอะ ให้ท่านผอ.มารับ ไปไปทำหน้าที่ของผอ.ต่อไปขึ้นมาข้างบนเลยขึ้นมาข้างบน ให้ท่านผอ.นี่แหละเป็นตัวแทน ไปไปมอบให้แก่ แก่ท่านครอบครัวที่ได้รับผลกระทบแต่ทั้งเสียชีวิตทั้งบาดเจ็บรายละ หนึ่งหมื่น บาทนะ เออเอาได้ ก็นี่แหละถ้า พวกเราสังคมของพวกเราอยู่ด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจ ประคับประคองกันด้วยน้ำจิตน้ำใจ มีอะไรเพื่อจะเอื้อเฟื้อเจือจานเผื่อแผ่แบ่งปันสงเคราะห์อนุเคราะห์กันได้ เราก็ยินดีพอใจที่จะ อนุเคราะห์ต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น ถ้าสังคมเรามีน้ำจิตน้ำใจอยู่อย่างนี้แล้ว เชื่อแต่แม้น แม้นมีเหตุการณ์ ที่ทำให้เกิดทุกข์ ขึ้นมา แต่ก็เชื่อเถอะว่าความทุกข์นั้น ก็ยังพอที่จะเบาบาง ขึ้นมาได้ หรือแต่ความทุกข์เหตุการณ์เล็กๆน้อยๆก็อาจจะหลุดพ้นไป เหลือแต่ความปลื้มปิติความดีอกดีใจ เพราะฉะนั้นวันนี้วัดป่าบ้านตาด พร้อมกับทั้งคณะศิษยานุศิษย์ ก็ขอร่วม เป็นกำลังจิตกำลังใจให้กำลังจิตกำลังใจ แต่ครอบครัว ผู้ที่ได้รับผลกระทบ ในเหตุการณ์อันนี้ ก็ขอให้ ทุกท่านทุกคนที่ที่เกี่ยวข้อง ให้ร่วมมือพร้อมเพรียงกัน เป็นสามัคคีธรรม ให้ประคับประคองกัน ให้ผ่านพ้นเหตุการณ์อันนี้ ไปสู่ความดีงามไปสู่ความร่มเย็น แล้วก็ขอให้เหตุการณ์อันนี้แหละ เป็นเหตุการณ์สุดท้าย ในสังคมของพวกเรา อย่าให้มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาอีกในสังคมพวกเรา ขอให้มันสาบสูญหมดสิ้นไป ในหมู่ มนุษย์เรา ให้เหลือแต่ความเมตตา มีแต่ความเมตตาความปรารถนาดีต่อกัน มีแต่น้ำจิตน้ำใจที่จะส่งถึงกัน ทั้งภายนอกและภายใน ภายนอกด้านวัตถุด้านความช่วยเหลืออะไรต่ออะไรต่างๆถ้าพอก็จะช่วยเหลือเจือจานเผื่อแผ่แบ่งปันกันไปได้ เราก็ช่วยเหลือเจือจานเผื่อแผ่แบ่งปันกันไป ภายในเราก็ส่งความปรารถนาดี ปรารถนาดีเอื้อเฟื้อเอื้อเฟื้อที่ปรารถนาให้เขาพ้นจากทุกข์ แล้วเมื่อมีความสามารถ ที่จะ ช่วยเหลือเขาให้พ้นจากทุกข์ได้ เราก็ยินดีที่จะช่วยเหลือเขา เหมือนกับที่วัดป่าบ้านตาดและพร้อมคณะศิษยานุศิษย์นี่แหละ ที่ได้ทำในครั้งนี้ แล้วก็พวกเราก็ด้วยด้วยจิตที่มีเมตตาอยู่ในอยู่เป็นประจำจิตประจำใจของพวกเราแล้ว ด้วยบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้สร้างแล้วได้สะสมแล้ว พวกเราก็พากันอุทิศบุญกุศลทั้งหลายไปให้แก่ผู้ที่เสียชีวิต ในเหตุการณ์อันนี้ ให้บุญทั้งหลายที่เราได้กระทำและอุทิศแล้วนี้ให้เขาเป็นผู้มีส่วน ได้รับผลบุญทั้งหลายที่พวกเราก็ได้กระทำได้บำเพ็ญและได้อุทิศแล้วนี้ หากแม้นท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นจากทุกข์หากแม้นได้สุขอยู่ก็ขอให้เป็นสุขเป็นสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป อ่าต่อจากนี้ไปก็พากัน ตั้งใจรับพรนะคณะสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะยิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาง จันโทปันนรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัญชันตุสัมภะโล โก สาธุมันเตมภวัตวันตารายโย สุขี ขายโยโก ภาวะ ภิวันธนาเส เรสานิจัง ทายปัจจายโน ใจ ตาร ธรรมา ทานติอายุวานโน สุขัง ภาลัง อักกะโตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิชานตัง อังเกบุเทปัสสนานังดักขิเนเยอนุตเร อังเกธัมเมปัสสนานังวิลาโกปัสเมสุเข อังเกสังเคปัสสนานังปุญญาเขเตนะอนุตเร อังกัสมิงดานังดาดาตังอาคังปุญญังปวัตติ อังกังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังพลัง อังกัสสะดาตเมธาเว อาคาธรรมาสมาหิโต เดวะปุตโตมโนโสวา อาคาปโตปโมดติยนติภวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมภบุทธานุภาเวนายสทาโสติภวันตุเต
ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะ สทาโสติ ภาวันตุเต
จัดอาหารทานกันเด้อจัดอาหารทานกันแบ่งปันดูแลช่วยเหลือเนอะ